สวัสดีค่ะ สวัสดีที่เชียงรายนะคะ ตอนนี้ที่เชียงรายฝนตกนะคะ แต่ก็ เริ่มหยุดละ แต่ก็ยังมีปรอยๆอยู่นะคะ สภาพอากาศก็คือดีมากๆ ชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ วันนี้แดงจะมาแจ้ง เอฟ ซี ค่ะว่าน้องแดงเปิดรับบริจาคในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งอ่ายังไงดีอะคะ คือแดงอาจจะเดินทางไปรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งเส้นทางที่แดงจะต้องผ่านก็คือเชียงรายไปจนถึงรัฐกะเหรี่ยงเลยนะคะ ระหว่างทางที่แดงผ่านเนี่ยก็คือ ถ้ามี เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะถวายข้าวสารอาหารแห้ง พวก อามาม่าปลากระป๋องพริกเครื่องปรุงอะไรพวกนี้คือได้หมดเลยค่ะ ที่มันไม่เสียที่สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ก็สามารถนัดแนะกับน้องแดงได้นะคะ น้องแดงแวะรับข้างทางนะคะ ในส่วนของเสื้อผ้ามือสองนี่ขออนุญาตยังไม่รับนะคะ เพราะว่า สำหรับเด็กๆที่มือเอปูเนี่ยเขามีกัน สามสี่ ชุดนะเขาก็พอใจแล้วอะค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาได้รับการบริจาคในเรื่องของเสื้อผ้านี่เยอะประมาณหนึ่งเลยนะคะ รอบนี้น้องแดงก็เลยขอรับเฉพาะอ่า ข้าวสารอาหารแห้งก่อนนะคะ วันนี้นะคะก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านค่ะ เอาของมาให้นะคะ มีมาม่านะจ๊ะ นี่ค่ะ มีมาม่ามาให้หลายแพ็คเลยนะคะ มีซองด้วยค่ะ แต่แต่ว่าแดงยังไม่ได้แกะดูนะคะว่าเท่าไหร่ นี่ข้าวสารจ้ะ ข้าวสารจากเชียงรายจากบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร ของทั้งหมดนี้ถึงมือพี่น้องที่รัฐกะเหรี่ยงแน่นอนนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าเส้นทางที่แดงจะผ่านเป็นเส้นทางไหนนะคะ แดงจะเดินทางตั้งแต่เชียงรายไปจนถึงรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยจะต้องผ่านเส้นทางเชียงราย เชียงใหม่ ซึ่งเชียงใหม่แดงจะใช้เส้นนอกนะคะ จะไปเส้น หางดง สันปะตอง จอมทอง ฮอดนะคะ ฮอดแล้วก็จะเข้าแม่เสรียง แม่เสรียงแดงใช้เส้นสบเมยแม่หอนะคะ แล้วก็เข้าท่าสองอย่าง ใครที่อยู่เส้นทางที่แดงผ่านนี้นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะ มีของฝากให้กับพี่น้องที่รัฐกะเหรี่ยงข้าวสารอาหารแห้งก็ตาม อะไรที่เป็นของกินน่ะนะคะ น้องแดงยินดีรับนะ ยังไง inbox มาหาแดงหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะได้นัดแนะวันเวลากันนะคะ แดงไม่สามารถแจ้งตรงนี้ได้ว่าแดงจะเดินทางวันไหน ตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอเข้าใจด้วยนะคะ เพราะว่าแดงก็ต้อง save ตัวเองด้วยเช่นกัน อ่า inbox มานะคะสำหรับคนที่จะให้จริงๆนะคะ ยังไงน้องแดงจะแวะรับค่ะแล้วเจอกันนะคะ และเมื่อวานนะคะแดงก็เปิดรับบริจาค สำหรับทำไฟล์ให้กับเด็กๆที่อุมุทายอดบริจาคเช้านี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะน้องแดงทำภารกิจได้อยู่แล้วค่ะ ตามความเหมาะสมนะคะ ตรงนี้แดงยังเปิดรับเรื่อยๆนะคะ ทุกคนใครที่มีใจอยากจะช่วยก็สามารถบริจาคได้มาเรื่อยๆจนกว่าแดงจะเข้าไปทำภารกิจที่รัฐกะเหรี่ยง ซึ่งเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ และท่านใดที่อยากจะฝากของฝากไปข้าวสารอาหารแห้ง inbox มานะคะ inbox มาน้องแดงรออยู่นะคะ แล้วก็ยินดีที่จะอ่าจอดรับ แต่ว่าแดงขอเป็นทางผ่านแบบ คือไม่ต้องแวะเข้าซอกเข้าซอยเยอะค่ะ เพราะว่าแดงจะยิงยาวจากเชียงรายไปรัฐกะเหรี่ยงหนึ่งวันให้ถึงก็อาจจะไปถึงค่ำหน่อยนะคะ ก็ขอเป็น ข้างทางที่สะดวกนะคะ ทางหลวงแล้วกันนะ เส้นทางหลังนะคะ ที่น้องแดงผ่านนะคะ ยังไงก็ติดต่อมานะคะ แดงรออยู่นะคะ หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอ เอฟ ซี ระหว่างทางนะคะ คลิปนี้แดงก็มาพูดถึงความคืบหน้าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝนตกมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน จริงๆวันนี้ตั้งใจจะไปสวนนะคะ ก็คงไม่ได้ไปอ่ะ อาจจะต้องอยู่บ้านตัดคลิปทำงานไปอะนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แดงด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ